เมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำเรือไปพายในคลอง ประเวศบุรีรมย์นะครับ คลองประเวศบุรีรมย์นั้นเป็นคลองที่มีความยาว <coughs> ประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร เป็นคลองขุด ที่ขุดเชื่อม ขุดต่อจากคลองพระโขนงในเขตกรุงเทพมหานคร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปบรรจบกับแม่น้ำบางปะกง <coughs> ที่อำเภอ บ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับประวัติของคลองประเวศโดยละเอียดนั้นผมได้นำเสนอไว้ในคลองประเวศบุรีรมย์ตอนที่หนึ่งไว้แล้วนะครับ ในการพายเรือในคลองประเวศบุรีรมย์นั้นผมได้แบ่งเป็นสองตอนในการทำคลิปนะครับ ตอนแรกก็คือการพายเรือจากบริเวณ ปากคลองด้านด้านของแม่น้ำบางปะกง มาจนถึง คลองพระองค์เจ้าชายานุชิตมีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตรในตอนที่หนึ่งนะครับ <coughs> ส่วนวันนี้นะครับเป็นตอนที่สอง ที่จะพายเรือต่อนะครับจากบริเวณ เชื่อมจุดต่อระหว่างคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตมุ่งหน้าไปสู่วัด กระทุ่มเสือปลานะครับ เราเริ่มจากบริเวณที่เป็นคลอง พระองค์เจ้าชายานุชิตซึ่งตรงนั้นคลองประเวศบุรีรมย์มีประตูระบายน้ำและประตูเรือสัญจรปิดกั้นขวางคลองประเวศบุรีรมย์อยู่ ผมจึงได้นำเรือมาลงที่บริเวณวัดราชปักษา ซึ่งเป็นวัดที่อยู่เลยจากบริเวณประตูน้ำเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพราะช่วงนั้นไม่มีท่าเรือสำหรับที่จะลงนะครับ มาลงที่บริเวณวัดราชปักษาผมก็นำรถมาจอดที่บริเวณ ถนนข้างข้างวัดข้างกำแพงวัดนะครับ แล้วก็นำเรือลงมาในคลองส่วนรถก็จอดไว้บริเวณ ใกล้ๆนั้นนะครับแล้วผมก็ถ่ายรูปไปทางด้านขวาซึ่งเป็นทิศทางไปทางประตูน้ำ ของคลองประเวศในส่วนของที่ติดกับ คลองพระองค์เจ้าชายานุชิต ก็ปรากฏว่ามีสะพานใช่ไหมครับรถข้ามได้แล้วก็มีเรือกระแชง จอดอยู่หนึ่งลำนะครับ และนี่ก็คือภาพถ่ายของเรือที่ผมจะได้พาย แล้วจากนั้นผมก็ ถ่ายรูป นะครับเสร็จแล้วผมก็นำ ผมก็ลงเรือและพายมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก โดยผ่านวัดราชโกษาซึ่งอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับ แล้วผมก็พายไปบริเวณหน้าวัดราชโกษามีเรือของทางราชการในการกำจัดผักตบชวาจอดอยู่สองลำ ผมก็พายเรือไป ท้องฟ้าสวยนะครับทางด้านซ้ายมีเสาไฟฟ้าเรียงรายกันอยู่สะท้อนแสงสวยงาม เลยไปหน่อยหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์ในการดัก เก็บขยะและผักตบชวา โดยเขาได้ปักหลักไว้บริเวณกลางคลอง แล้วจากนั้นก็ได้นำไม้ไผ่นะครับซึ่งเป็นทุ่นลอยเรียงต่อกันก็ยาวประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะครับ โดยให้ปลายทางด้าน ปลายด้านหนึ่งนะครับสอบเข้าไปทางด้านฝั่งทางด้านขวามือนะครับ เมื่อผักตบชวาลอยเข้ามานะครับก็จะหลุดเข้าไปในดักช่องดักเก็บทางด้านท้ายเขาจะปิดกั้นไว้ไม่ให้ผักตบชวาออกไป ก็คงดักเก็บ ผักตบชวาหรือขยะได้ประมาณครึ่งคลองนะครับส่วนทางต่อไปเขาจะทำอีกนะครับนี่เขาทำทางด้านขวานะครับเดี๋ยวเขาก็ทำทางด้านซ้ายสลับกันไปอย่างนี้นะครับโอกาสที่จะดัก ผักตบชวาและขยะก็ได้มากเลยครับมีโอกาสได้สูงเมื่อผักตบชวามาออยู่ทางด้านท้ายเขาก็จะโกยขึ้นไป เห็นไหมครับที่บริเวณด้านบนตลิ่งนั้นจะเป็นสีดำๆสีน้ำตาลนั่นก็คือซากของผักตบชวานะครับที่เขาโยนขึ้นไป เห็นกองเล็กๆขนาดนี้นะครับจำนวนมากเลยนะครับตอนมันสดๆอยู่เนี่ยมันกองใหญ่มากนะครับแต่พอมันใช้เวลาประมาณสักสิบกว่าวันแล้วถ้าเดือนหนึ่งก็จะ แห้งลงแห้งลงเหลือนิดหน่อยนะครับเอาไปทำปุ๋ยได้ดีนะครับเพราะผักตบชวานั้นเป็นพืชที่ ดูดซับโลหะหนักได้ดีนะครับโลหะโลหะหนักนั้นก็ได้แก่ไนโตรเจนนะครับก็เป็นพืชเป็นปุ๋ยของพืชได้นะครับ เลยมาก็จะมีดอกบัวนะครับบัวหลวงขึ้นอยู่ค่อนข้างจะมากนะครับคลองนี้มีเสาไฟฟ้าเรียงรายกันไปมีต้นทองหลางอยู่ที่ท่าน้ำมีบ้านเรียงกันไปมีต้นไม้ ต้นจามจุรีทรงพุ่มสวยงามมีบัวหลวงแล้วก็มีโรงสีเก่านะครับ บ้านเรือนประชาชนดูแล้วสวยงามนะครับน้ำก็เต็มนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หลังจากฤดูน้ำท่วมนะครับ ไปได้สักไม่กี่วันนะครับแต่ก็ยังมีการระบายน้ำอยู่นะครับก็ให้ชมบ้านเรือนประชาชนไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงมัสยิดแห่งหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านขวามือโดมสีโดมสีขาวนะครับแล้วก็ตัวมัสตัวโดมนั้นสีเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวอ่อนมีสะพานด้านหน้าแล้วก็มีเรือ เรือกำจัดผักตบชวาจอดอยู่นะครับ <coughs> ก็มีบ้านสวยๆอยู่หลายหลังเรียงๆกันนะครับ เสาไฟฟ้าเรียงตามคลองนะครับเนี่ยทิวต้นไม้สวยงามแล้วก็มีละมีบ้านขนาดใหญ่สีเขียวอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เรียงกันไปนะครับมีบ้านให้ท่านชมภาพที่สวยๆงามๆตรงจุดไหนถ้าท่าน อยากจะชมนานๆท่านก็หยุดภาพได้นะครับ ถ้าไม่อยากฟังเสียงผมก็หรี่เสียงปิดเสียงไปได้นะครับดูแต่ภาพก็ได้นะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับก็มีเรือ ลากจูงลำหนึ่งเป็นเรือไม้นะครับจอดอยู่บริเวณข้างคลองจมอยู่นะครับ แล้วก็มีบ้านเรือนมีโครงสร้างของศาลาท่าน้ำ โครงสร้างเหล่านี้ก็สามารถบ่งบอกถึงวิถีชีวิตในอดีตได้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับ หลายหลังเรียงกันอยู่นะครับ แล้วเราก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับที่มีต้นมะกอกน้ำอยู่ด้านหน้าบ้านมีท่าน้ำนะครับ ต้นจามจุรีก็มีนะครับต้นทองหลางก็มีนะครับถึงบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสีฟ้านะครับปลูกขวางกันนะครับ ลักษณะของบ้านสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับเป็นหลังสีฟ้าเป็นเรือนแถวยาว แล้วจากนั้นเราก็มาถึงสะพานข้ามคลองที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ถึงบ้านสีฟ้า หน้าต่างประตูสีเหลืองเข้มนะครับ ต่อมาก็มีบัวบัวหลวงขึ้นอยู่บริเวณหน้าบ้าน หลายหลังเลยนะครับมีบ้านหลังใหญ่ๆจากนั้นก็มีหมู่บ้านนะครับเป็นกลุ่มบ้าน อยู่กันอย่างหนาแน่นพอสมควรนะครับเป็นชุมชนที่มั่นคงดีนะครับ แล้วเราก็ผ่านมาถึงเป็ด สีดำสีขาวอาบน้ำอยู่ในคลองนะครับ ถึงสะพานรถยนต์ข้ามเราพายผ่านไป เริ่มจะเห็นตึกอาคารหลังใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็มาพบ เครื่องมือดัก ผักตบชวาและขยะ ที่ตั้งอยู่ตรงด้านซ้ายเมื่อกี้อยู่ด้านขวาใช่ไหมครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย สิ่งต่างเหล่านี้นะครับเป็นภูมิปัญญาที่ดีมากเลยนะครับ ผมเห็นการเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คือเอาเรือวิ่งไล่เก็บขยะ นะครับ เก็บผักตบชวาซึ่งผักตบชวาไม่จำเป็นต้องไปเก็บหรอกครับปล่อยให้มันลอยออกทะเลไปเดี๋ยวมันก็เน่าหมด แต่มันมีขยะบางขยะนั้นอยู่ใต้ ท่าเรือนี่เป็นจำนวนมากไม่ได้เก็บนะครับ ถ้าเรามีการใช้วิธีการเอาไม้ไปดักไว้อย่างเงี้ยนะครับตามท่าเรือต่างๆแล้วคอยหมั่นมาเก็บมันก็ไม่ต้องตะเวนวิ่งไปไกลนะครับ เขาทำเป็นที่ดักผักตบชวาแล้วเขาก็กลัวประชาชนจะได้รับอันตรายเขาก็แขวนกระป๋องสีแดงเอาไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ต่อเลยมาต่อเนื่องมาก็จะมีอาคารสีเหลือง แล้วก็บ้านทรงไทยสีแดง เราก็มาถึงสะพาน รถยนต์ข้ามนะครับ ก็เป็นสะพานของถนนสายเจ็ดนะครับสายกรุงเทพชลบุรี แนวถนนก็เฉียงเฉียงกับ คลองนะครับเป็นถนนที่มีขนาดใหญ่นะครับโครงสร้างใต้สะพานนั้นใหญ่โตนะครับ และเราก็พอเลยมาหน่อยก็จะเป็นท่อประปา แล้วก็จะมีต้นจามจุรีสวยงามอยู่ทางด้านซ้าย ทางด้านขวามีหลังคาสีแดงเป็นท่าน้ำ แล้วก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นหมู่บ้านของประชาชนปลูกสร้างอยู่ มีต้นไทรขนาดใหญ่อยู่ริมคลอง ต่อด้วยต้นจามจุรีแล้วก็มาถึง เรือที่มียอติดตั้งอยู่ที่บริเวณหัวเรือนะครับ เพื่อจะไปดักจับสัตว์น้ำแล้วก็มีเครื่องยนต์ในการวิ่งที่จะไปหาทำเลดีๆในการที่จะ หย่อนยอลงไปเพื่อจับสัตว์น้ำนะครับแล้วก็มีร่มสีแดง บังแดดนะครับ ศาลาท่าน้ำเก่าแก่มากนะครับเริ่มเห็นอาคารหลังใหญ่ๆอยู่ทางด้านซ้ายมือ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านไม้หลังคาสีแดงมีดอกไม้สวยงามอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน เยื้องมาหน่อยก็จะเป็นต้นไทรขนาดใหญ่ บ้านหลังนี้ก็เป็นมีอู่จอดเรือนะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่สำคัญของ ชาวบ้านแถวริมน้ำนะครับเกือบทั่วประเทศของประเทศไทยเลยนะครับและเราก็มาถึงโครงสร้างของเครื่องบินที่จอดอยู่นะครับทางด้านซ้ายเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่เลยนะครับ ทางด้านซ้ายเรานะครับ แล้วเราก็พายเรือไปเรื่อยๆก็มาถึงบริเวณ โรงสีแล้วก็จะมีคลองขวางเฉียงกันอยู่นะครับชุมชนบริเวณนี้ก็คือบริเวณตลาดหัวตะเข้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นโรงสีเก่าที่ผมสนใจมากก็คือ ที่เป็นกลมๆอยู่ เจ็ดแปด มุกกลม เจ็ดแปด อันนะครับที่วางอยู่ด้านบนชั้นชั้นสองนะครับนั่นคือเรียกเขาเรียกว่าเซียมนะครับทำจากไม้ไผ่สีสุกสารเพื่อจะใช้ในการ เป็น เป็นเป็นเป็นผนังในการที่จะกั้นไม่ให้ข้าวเปลือกมันทลายลงมานะครับนะ เวลาชาวนาเขาใช้เป็ดเขาก็จะใช้ขี้ควายมาทา ชุดนี้นะครับไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยปีนะครับ อายุการใช้งานยาวนานมากเลยนะครับ แล้วเราก็พบว่ามีเรือที่มีติดตั้งอุปกรณ์หาปลาคือยออยู่ด้านหน้าเรือแล้วก็มีเครื่องยนต์ติดทางด้านท้ายอีกหนึ่งลำนะครับ แล้วก็ผ่านโรงสีมา แล้วก็ปลาท่าน้ำสีแดง และจากนั้นเราก็มาถึง วัดนะครับ เป็นวัดพลมณีพลมณีนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเรานะครับ มีตลาดมีท่าตลาดน้ำอยู่ด้านหน้าวัดนะครับมีสะพานข้ามคลอง อยู่ทางด้านหน้าและเราก็มาถึง บริเวณตลาดหัวตะเข้ ซึ่งเป็นตลาดเก่าเป็นบ้านเรือน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ปลูกสร้างเรียงรายอยู่นะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่ บางบ้านก็มีเรือจอดอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ชุมชนเริ่มหนาแน่นนะครับ มีเรือลำหนึ่งนะครับติดเครื่องยนต์วิ่งแซงผมขึ้นไปทางด้านซ้าย และทางด้านขวาก็มีบ้านที่มีอู่จอดเรือ ไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านซ้ายก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับโรงสีมีเรือขนาดใหญ่สีฟ้าจอดอยู่ทางด้านซ้าย ขณะที่พายไปนั้นก็มีเครื่องบินขึ้นลง ที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิค่อนข้างที่จะหนาแน่นเหมือนกันนะครับขณะที่พายเรือผ่านไป ช่วงนี้ก็มีเครื่องบิน บินขึ้นนะครับประมาณสิบ สิบกว่าลำแล้วนะครับ เราก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับเอาละครับเราก็ถึงบริเวณชุมชนตลาดหัวตะเข้ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านบริเวณมุมคลองเลยนะครับเป็นบ้านสองชั้นมุมคลองหลังใหญ่นะครับ ทางด้านซ้ายก็มีคลองทางด้านขวาก็มีคลองนะครับแยกกันไปนะครับ บริเวณ ชายคลองบริเวณที่เป็นจุดสำคัญก็จะมีศาลเจ้านะครับศาลเจ้า ถูกสร้างอยู่นะครับเราคงพายเรือไปเรื่อยๆบ้านหลังนี้เป็นบ้านมีจั่วนะครับ สวยงามมากนะครับสองชั้น แล้วก็มีดัดแปลงเป็นร้านอาหาร เป็นชุมชนหัวตะเข้มีเรือ นะครับยังใช้เรืออยู่นะครับ เป็นแนวเลยนะครับตลาดยาวประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรได้นะครับ แล้วก็มีสะพานข้ามคลอง แต่ละหลังก็ตกแต่งสวยงาม ประดับต้นไม้ ห้อยไว้บริเวณชายคา แล้วก็พายเรือผ่านสะพานสีขาวก็พบร้าน ค้าอีกร้านหนึ่งนะครับดัดแปลงเป็นร้านอาหารมีเรือ จอดอยู่ข้างบนหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มีเป็นการ์ตูนเขียนไว้ที่ผนังว่าหัวตะเข้ ตลาดก็ยังคงต่อเนื่องไป ยาวไปเรื่อยๆอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อาคารเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็มาถึงเรือ อีแปะนะครับเรือยาวเรือยาวนะครับติดเครื่องยนต์ รับซื้อของเก่านะครับ ซึ่งอาชีพนี้ทำให้ ทำให้บ้านเมืองเนี่ยดูเป็นระเบียบขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านขนาดสองชั้น สองสามชั้นสามชั้นเลยนะครับเป็นบ้านไม้มีบันไดขึ้นด้านหน้า ตรงนี้คงจะเป็นสถานที่สำคัญเป็นจุดศูนย์รวมนะครับในอดีตพอสมควรเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มีบ้านสีแดงสดใสเลยครับอยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็คงมีเครื่องบินขึ้นลงอยู่นะครับ ด้านขวาก็มีเป็นเรือนแถว บริเวณนี้จะมีตลาดเป็นระยะระยะเลยนะครับเช่นตลาดคลองสวน ตลาดเป็ง นะครับแล้วก็ตลาดหัวตะเข้นะครับ ซึ่งผมเองก็เคยได้ยินมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้เห็นกระตาสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้พายเรือมาก็ได้เห็นนะว่าเป็นบุญตาพอสมควรเลยนะครับ เครื่องบินยังมีการขึ้นลงอยู่และเราก็มาถึงบริเวณโรงพักเก่าครับสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยนะครับซึ่งปัจจุบันเขาก็มีอาคารที่ทำการใหม่แล้ว อาคารเก่าก็อยู่ข้างริมคลองอยู่ทางด้านขวามือโทษครับทางด้านซ้ายมือนะครับมีศาลาท่าน้ำแล้วก็เป็นที่จอดของรถพยาบาลรถฉุกเฉินอยู่หลายคัน เราพายเรือไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเครื่องบินขึ้นอีกแล้วนะครับ และทางด้านซ้ายก็จะเป็นอาคารคล้ายๆกับเป็นคอนโดมิเนียมหรือหอพักมีเรือหางยาวจอดอยู่ข้างล่างนะครับที่น้ำที่พื้นน้ำแล้วก็มีสะพานข้ามคลอง และเราก็เห็นปล่องของโรงสีไฟ นะแล้วก็เรือที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถ่ายรูปเขา เสร็จภารกิจก็ขับแซงผมขึ้นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เจอกันสองครั้ง ความจริงแล้วเราเจอกันสามครั้งแล้วเขาไปจอดอยู่ที่บ้านเขาผมก็พายเรือไปทัน กับเรือนี้ที่บ้านเขาอีกนะครับ เอาละครับก็สนุกสนานดีนะครับ ทางด้านขวาก็ถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยนะครับซึ่งเป็นด้านหลังของเขานะครับด้านหน้าเขาจะติดอยู่กับถนนสายชลบุรีมอเตอร์เวย์นะครับตรงนั้นจะมีอาคารใหญ่ๆอยู่หลายหลังนะครับ ซึ่งวันนี้ผมผ่านมาก็ดีใจนะครับในอดีตผมก็เคย เป็น จะเป็นนักศึกษาอ่าเป็นนิสิตนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาโยธานะครับ แต่ผมก็มาเลือกเรียนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจเพราะกลัวเรียนไม่จบเพราะเรียนยากเหมือนกันสมัยก่อน ก็เลยมาเรียนตำรวจดีกว่านะครับ ก็เคยสอบได้นะครับเป็น นิสิตแต่ไม่ได้ไปเรียนครับนะมาเรียนที่ สัมพันธ์ก่อนนะครับเอาละครับเราผ่านมาก็จะมีต้นปีบนะครับต้นปีบออกดอกหอมเลยครับ ดอกปีบนะครับนี่ก็คือรั้วของสถาบันพระจอมเกล้าด้านหลังอยู่นะครับต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ คลองก็ค่อนข้างน้ำค่อนข้างสะอาดนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการระบายน้ำจากทิศเหนือลงไปทางด้านทะเล ยังระบายอยู่นะครับน้ำยังไหลออกไปอยู่นะครับ เพราะทางด้านทิศเหนือยังมี ยังมีน้ำอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ในเขตของเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นแนวยาวไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ และก็มีการปลูกต้นไม้สีเหลืองๆดอกสีเหลืองๆนะครับอยู่ที่ริมริมฝั่งนะครับ แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆก็จะ คงมีบ้านเรือนประชาชนอยู่หลายหลังนะครับ มีวัด ก็เป็นวัดลาดกระบังนะครับ อยู่ทางด้านขวามือมีบ้านเรือนประชาชนประดับธงชาติหนึ่งหลังสองหลังนะครับ แล้วก็พายตรงไปข้างหน้าก็ฟ้าก็สว่างดี คือบรรยากาศของคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ คือขณะนี้ผมกำลังพายเรือนะครับมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับคือมุ่งหน้าไปทางคลองพระโขนง ผ่านจุดสำคัญสำคัญมาเรื่อยๆนี่ก็ต้นไทรนะครับมีรากไทร และเราก็มาถึงบริเวณ ถนนนะครับสะพานที่จะเข้าไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าไปทางด้านซ้ายก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิถ้าไปทางด้านขวาก็ไปบรรจบกับถนน มอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยานะครับ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นสองชั้น นะครับชั้นบนก็เป็น ที่เดินรถของรถไฟฟ้านะครับ ที่วิ่งมาจากสถานีพญาไทใช่ไหมครับมุ่งหน้าไปที่สนามบิน สุวรรณภูมิ ส่วนข้างล่างก็เป็นถนนที่วิ่งเข้าไปสนามบินสำหรับรถยนต์วิ่งนะครับ ก็มีป้ายบอกว่าอาคารผู้โดยสารสามกิโลเมตร ติดอยู่แล้วก็ขณะนั้นก็มีรถไฟฟ้าวิ่งมาพอดีผมก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูป รถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็มีป้ายบอกว่าไปกรุงเทพป้ายนั้นเขาก็ใช้สำหรับ บอกให้กับคนขับรถยนต์นะครับไม่ได้บอกให้ ผมที่พายเรืออยู่ปฏิบัติตามนั้นนะครับเพราะผมอยู่ในในคลอง ใต้สะพานก็มีที่ทำการนะครับมีเรือของทางราชการนะครับ จอดอยู่นะครับแล้วก็มีป้ายโฆษณาบริเวณ เสาของถนนที่จะเข้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ทางด้านทั้งซ้ายทั้งขวาอาคารสวยงามดีนะครับ เนี่ยหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ บางหลังก็มีคุณค่ามากเลยนะมีการปลูกต้นไม้ไม้ประดับไว้หน้าบ้านสวยงาม นะครับ แล้วก็พายเรือไป ทางด้านซ้ายเราก็เป็นโรงสีขนาดใหญ่ ข้างหน้าเป็นสะพานสีขาว พายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีต้นไทรมีทางด้านซ้ายโทษครับทางด้านซ้ายใช่ครับมีเรือกระแชงจอดอยู่หนึ่งลำเป็นเรือต่อขนาดใหญ่ จากนั้นเราก็มาถึงวัด สังฆราชานะครับ เราก็พายผ่านไปเรื่อยๆโทษครับวัดไร่กระบังนะครับ แล้วก็พายผ่านไป แล้วก็มีประตูน้ำ ประตูน้ำประตูน้ำนี้เป็นประตูน้ำกลางคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งเป็นอีกประตูน้ำหนึ่งนะครับซึ่งมีแต่ช่องระบายน้ำเท่านั้นไม่มีช่องระบายเรือ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องพายเรือชิดไปทางด้านซ้าย แล้วนำเรือดึงเรือเข็นขึ้นไปบนฝั่ง และข้ามข้ามถนนนะครับที่เป็นสันของประตูน้ำไปลงอีกฟากหนึ่งทางด้านนู้นนะครับ ก็ปรากฏว่ามีประชาชนท่านหนึ่งนะครับ ก็มาช่วยผมยกเรือนะครับ ซึ่งขณะนี้รถผมจอดอยู่ที่ ที่บริเวณวัดราชโกษานะครับ เมื่อผมเอาเรือผ่านลงมาแล้วนะครับ ก็พายเรือต่อ ประตูน้ำนี่คือประตูระบายน้ำลาดกระบังของสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานคร แล้วผมก็พายเรือต่อ ก่อนจะพายเรือต่อไปนั้นผมก็ขึ้นไปบนสันประตูน้ำถ่ายภาพสวยๆไว้ นี่คือจุดที่ผมพายเรือผ่านมา และทางด้านนี้ก็คือจุดที่ผม กำลังจะพายเรือไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จากนั้นผมก็กลับเข้ามาลงเรือแล้วพายเรือไป ก็พบว่ามีอุปกรณ์ช่วยเร่งน้ำ ผลักดันน้ำอยู่ประมาณ สามสี่ เครื่องอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ถึงสะพาน ผ่านมาก็มีต้นหมากนะครับสามต้นขึ้นอยู่นะครับ จากนั้นก็ถึงสะพานของถนนรถยนต์ <coughs> สายเก้านะครับ สายเก้าซึ่งเสาของเขาเนี่ยนะครับก็จะใช้ปลอกเหล็ก เป็นปลอกนะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาเขาทำสะพานนั้นเขาก็จะเอาปลอกเหล็กเนี่ยอัดลงไปใช่ไหมฮะ จากนั้นเขาก็จะดูดหรือทำ ดูดน้ำดูดทรายออกมาจากนั้นก็เทปูนลงไป ไอ้เหล็กนี้ก็อยู่สภาพเดิมไม่ได้ถูกปลดออกก็เป็นส่วนหนึ่งของเสาไปนะครับ แล้วก็พายไปเรื่อยๆนะครับไปทางด้านที่ตะวันตกก็มีต้นจามจุรีทรงสวยงาม หลายต้นเรียงๆกันอยู่ มีต้น <coughs> ทองหลางหลายต้น นะครับแล้วก็มีประชาชนกำลังจับปลาอยู่นะครับ อุปกรณ์จับปลาทางด้านหลังนั่นก็ที่เป็นกลมๆนั่นก็คือไอ้โง่นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ผิดกฎหมายนะครับ ห้ามมาตั้งวางใช้จับปลาในที่สาธารณะ จากนั้นก็มีบ้านของประชาชนสีขาวมีสะพานรถยนต์ข้าม และพายๆสักพักก็ได้กลิ่นของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แล้วเราก็เจอลำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแม่ค้ากำลังขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ข้างข้างคลองเรือริมคลองนะครับ มีต้นโพแล้วก็มีบ้านหลังสูงเลยครับนะฮะกำลังจะถูกรื้อถอนแล้ว มีสะพานข้ามคลอง ดูไปเพลินๆครับถ้ารำคาญเสียงผมก็หลีเสียงนะครับ ต่อมาแล้วก็มาถึงวัดลานบุญนะครับ เป็นวัดลานบุญอยู่ทางด้านซ้ายมือโทษครับทางด้านขวามือครับ แล้วต้นตาลต้นตาลนี้อายุก็หลายปีนะครับผมว่าสักห้าหกสิบปีต้นนี้นะครับเพราะต้นตาลเป็นพืชที่โตช้ามากๆเลย โตช้ามากๆต้นมะพร้าวยังโตเร็วกว่านะครับ แล้วก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับทาราฝาลาท่าน้ำสวยงามมากเลยพายไปเรื่อยๆเงาของต้นไม้สะท้อนกับผิวน้ำสวยงาม ท้องน้ำสงบ บ้านเรือนประชาชนปลูกสร้างอยู่ศาลาท่าน้ำสีแดงมีโอ่งราชบุรีห้าใบเรียงกันอยู่นะครับ แล้วก็มีเรือมาด ที่ขุดจากต้นไม้ต้นเดียวลำนี้ใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นเรือมาดขนาดใหญ่นะครับ จอดอยู่ในอู่ดูแลอย่างดีเลยนะครับมีต้นจามจุรีทรงสวยงาม มียอ มีอุปกรณ์ดักสัตว์น้ำแล้วก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือซากสุนัขตายลอยอยู่ในคลอง หลังจากนั้นเราก็ถึงวัด ตอนนี้ผมอาจจะสับสนบ้านไปไปบ้านนะครับว่าเป็นวัดอะไรมั่งนะครับจะมีวัดที่เรียงเรียงกันอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยอยู่ประมาณสามวัดคือวัดลาดกระบังวัดสังฆราชาวัดกรัตวัดลานบุญ ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่าวัดเหล่านี้ไม่ได้ติดป้ายไว้ทางด้านหน้าเลยนะครับไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ผ่านผ่านไปวัดนี้น่าจะเป็นวัดลานบุญนะครับ เป็นวัดสุดท้ายที่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีสะพานข้ามคลอง และบ้านหลังนี้ก็มีการอนุรักษ์เรือนะครับ เอาเรือสำปั้นจะสำปั้นวางไว้บนตลิ่งนะครับ แล้วก็มีสะพานอีกสองสามสะพานต่อเนื่องกันไปมีต้นจามจุรี มีบ้านเรือนของประชาชน ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูภาพเพลินๆไปก็ถึงสะพานทางด้านขวาก็มีเรือจอดอยู่สองลำ ปัจจุบันนี้เรือเหล่านี้นะครับก็มักจะเป็นเรือที่เคลือบไฟเบอร์ แล้วก็มีบ้านทรงสวยงามอีกหลังหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาถึง ถนนนะครับ ที่มีป้ายว่าปล่อยอ่อนนุชไปทางไหนบางนาไปทางไหนนะครับด้านบนนะครับ และสุดท้ายแล้วเอ้ยไม่ใช่สุดท้ายครับแล้วเราก็มาถึงสถานีตำรวจนครบาลประเวศที่อยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งโรงพักนี้ก็เป็นโรงพักที่สร้างใหม่แต่เดิมเป็นอาคารไม้อยู่ในที่นี้แหละครับตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ผมเคยมาเมื่อสมัยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนั้นผมก็เป็นตำรวจนครบาลแล้วก็มีราชการมาตามจับคนร้ายก็มาที่โรงพักประเวศนี่ครับ โดยมีสะพานด้านหน้าของโรงพักประเวศนั้นเมื่อก่อนก็เป็นสะพานไม้ เอาละครับเมื่อเราผ่านโรงพักประเวศไปแล้วแล้วก็พายเรือต่อไป ก็ไปพบว่ามีประตูน้ำ ของคลองประเวศคลองประเวศนั้นเป็นคลองที่มีประตูน้ำค่อนข้างมากนะครับ มีช่องระบายน้ำถึงสองช่อง และหลังประตูน้ำเข้าไปนะก็มุ่งหน้าไปทางพระโขนงนะครับ และถัดจากประตูน้ำเข้าไปนั้นที่ติดติดกันตรงนั้นที่เป็นหลังคาสีแดงๆนั้นก็คือ วัด กระทุ่มเสือปลานะครับ เลยไปนิดหน่อยก็ เข้าเขตกรุงเทพแล้วนะครับไอ้เข้าเขตอ่า เมืองแล้วนะครับ อีกหกกิโลเมตรประมาณนั้นนะครับก็จะเชื่อมต่อกับคลองพระโขนงนะครับ ก็ไปเยี่ยมแม่นาคพระโขนงได้ที่นั่นนะครับ ผมเห็นว่าไม่มีที่จะขึ้นเอานำเรือขึ้นก็เลยพายเรือย้อนกลับมาที่สน.ประเวศ พอดีที่สน.ประเวศเขามี ท่าน้ำอยู่ก็เลยเอาเรือเข็นขึ้นมาวางไว้บนท่าน้ำ จากนั้นผมก็ เดินทาง โดยรถแท็กซี่ไปนำ รถที่จอดอยู่ที่วัดราชโกษา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณยี่สิบกิโลเมตร ขับมาที่สน.ประเวศมานำเรือขึ้นมาทุกบนหลังคารถ แล้วขับกลับบ้านนะครับ ก็เป็นอันว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่พายเรือจาก พายเรือตามคลองประเวศบุรีรมย์ จากวัดราชโกษามายังประตูน้ำวัด กระทุ่มเสือป่า ระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับเป็นตอนที่สอง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ